ทุกวันนี้ได้มีรายได้จนเป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำก็คือว่า กศนเคยมาสอนค่ะอยู่ได้ทุกวันนี้ส่งลูกหลานเรียนหนังสือจบก็คือ จบปริญญาตรีหลายคนแล้วกันหลายรุ่นแล้วก็คือกศนนะคะ ที่ส่งเสริมมีรายได้เป็นกอบเป็นกำทุกวันนี้อยู่ได้ทุกวันนี้ค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอด สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตาก ภายใต้การบริหารงานของนางนิลุบล องค์การ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอด
เจ้าพ่อพระวอองอาจ ธรรมชาติแสนสวย ร่ำรวยอัญมณี ชมของดีริมเมย
นับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน แม่สอดเป็นเมืองที่มีเรื่องราวความเป็นมาในอดีตมากมาย มีประวัติศาสตร์ของเมืองมานานกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ปี โดยแรกเริ่มแม่สอดในอดีต มีพวกพ่อค้าชาวต่างชาติ ได้ใช้แม่สอดเป็นเพียงเส้นทางผ่าน เพื่อไปทำการค้าขายยังเมืองอื่นเท่านั้น จึงยังไม่ได้มีการตั้งรกรากถิ่นฐานของกลุ่มชนในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งการที่แม่สอดในอดีต เป็นแค่เพียงเส้นทางผ่านของคนหลายเชื้อชาติที่เข้ามาทำการค้าขาย จึงทำให้ในเวลาต่อมา แม่สอดได้กลายมาเป็นแหล่งที่พักพิงของพ่อค้าจากหลายเชื้อชาติ ที่เดินทางเข้ามาค้าขายมากขึ้น ซึ่งเป็นเพราะแม่สอด มีความเหมาะสมในหลายๆด้าน ประกอบกับการที่แม่สอดเป็นเมืองชายแดน มีภูมิประเทศที่สวยงาม ทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และมีภูมิอากาศเหมาะสม การค้าขายในระยะแรก มีพ่อค้าวัวจากเมืองต่างๆในภาคเหนือ เดินทางเข้ามาค้าขายวัวยังเมืองมะละแหม่ง จึงทำให้แม่สอด เป็นเส้นทางการค้าและจุดพักที่สำคัญของกองคาราวานมาแต่โบราณนั้น ทำให้ผู้คนหลายเชื้อชาติ เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่แม่สอดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ชาวไทยใหญ่ ชาวพม่า ชาวกะเหรี่ยง ชาวจีน ชาวมุสลิม ชาวซิก และชาวฮินดู และในเวลาต่อมา ได้มีชาวไทยภาคเหนือ เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานในแม่สอดมากยิ่งขึ้น จึงทำให้การค้าขายของแม่สอดขยายตัวเพิ่มขึ้น มีพ่อค้าจากในพม่าและจีนตอนใต้ นำสินค้าเกษตร สินค้าพื้นเมือง อัญมณี ไม้สัก เกลือ และเครื่องเทศ มาซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าที่แม่สอดเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับแม่สอดเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญที่เชื่อมระหว่างเมืองมอละแม่ง กับเมืองทางภาคเหนือของไทยและมณฑลยูนานทางตอนใต้ของประเทศจีน ดังนั้นแม่สอดในอดีต ถือได้ว่าเป็นประตูการค้าชายแดนที่สำคัญแห่งหนึ่ง ที่รวบรวมพ่อค้าหลากหลายเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ที่เดินทางเข้ามาทำการค้าที่แม่สอด จึงทำให้แม่สอดเป็นแหล่งหล่อหลอมของคนแต่ละชาติพันธุ์เข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน มีการใช้ภาษาที่หลากหลายในการค้า และมีความกลมกลืนทางวัฒนธรรมของแต่ละชาติพันธุ์ ดังนั้นจึงนับได้ว่าแม่สอดในอดีตเป็นเมืองแห่งโอกาสและเมืองแห่งการแสวงหาโชคทางการค้าของคนทั่วทุกสารทิศ เป็นเมืองแห่งการค้าขายชายแดน ที่มีความสำคัญนับจากอดีตจวบจนถึงปัจจุบัน
ประวัติ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอด
ตามที่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ได้ดำเนินการประกาศให้มีการจัดตั้งศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่สอด เพราะต้องการให้มีการกระจายการจัดการศึกษาให้ทั่วถึง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยใช้ชื่อในนาม ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอแม่สอด มีสถานที่ตั้งอยู่ที่ถนนอติโพ ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ต่อมาได้ดำเนินการย้ายสถานศึกษามาอยู่ที่เลขที่ เจ็ดศูนย์หนึ่ง หมู่ที่ สิบ ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกวิชาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนจังหวัดตาก และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางเทศบาลนครแม่สอดในสมัยนายเทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกับจังหวัดตากในสมัยนายชุมพร พลรักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้ดำเนินการจัดสร้างสำนักงานหลังใหม่ให้ บริเวณด้านหน้าติดถนนแม่ปะ บ้านแม่ปะ บ้านสัน ให้จำนวนหนึ่งหลัง เป็นอาคารคอนกรีตสองชั้น มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ เจ็ดสิบ ตารางเมตร ใช้เป็นอาคารสำนักงานมาจนถึงปัจจุบัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอดขอนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรัชญา คุณธรรม หน้าที่ สามัคคี วิถีพอเพียง วิสัยทัศน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอด มุ่งสนับสนุนส่งเสริม และพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกิดสังคมและชุมชนแห่งการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพทั่วถึงและเป็นธรรม อัตลักษณ์ ใฝ่เรียนรู้คู่เศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ อยู่อย่างวิถีพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพ เพื่อยกระดับการศึกษา พัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายให้เหมาะสมทุกช่วงวัย และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงบริบทสังคม และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง ส่งเสริมสนับสนุนและประสานภาคีเครือข่ายในการมีส่วนร่วมจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยและการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมทั้งการดำเนินกิจกรรมของศูนย์การเรียนและแหล่งการเรียนรู้อื่นในรูปแบบต่างๆ สาม ส่งเสริมและพัฒนาการนำเทคโนโลยีทางการศึกษาและเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการศึกษานอกระบบ สี่ พัฒนาหลักสูตรรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สื่อและนวัตกรรมการวัดและประเมินผลในทุกรูปแบบให้สอดคล้องกับบริบทปัจจุบัน ห้า พัฒนาบุคลากรและระบบการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อมุ่งจัดการศึกษาและการเรียนรู้ที่มีคุณภาพโดยยึดหลักธรรมาภิบาล กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอดประจำปีภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอดจัดการศึกษาดังต่อไปนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือตามหลักสูตรการรู้หนังสือไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอง จัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีความหลากหลายของผู้เรียนซึ่งประกอบด้วย สองจุดหนึ่ง กลุ่มเป้าหมายผู้เรียนสายสามัญการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกช่วงวัย สอง กลุ่มเป้าหมายสำหรับบุคคลที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎรหรือไม่มีสัญชาติไทยที่อยู่ในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ ระดับประถมศึกษาสำหรับเด็กช่วงอายุระหว่าง แปดถึงสิบห้า ปี สองจุดสาม กลุ่มเป้าหมายผู้เรียนศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สองจุดสี่ กลุ่มเป้าหมายผู้เรียนที่เป็นผู้ต้องขังในเรือนจำอำเภอแม่สอด กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โดยได้กำหนดจุดมุ่งหมายสำคัญในการพัฒนาคนไทยให้ได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตทางด้านประชากร การเมือง การปกครอง สังคม เศรษฐกิจ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการเชื่อมโยงสังคม เศรษฐกิจภูมิภาคเอเชีย ระดับภูมิภาคและระดับโลก จึงจำเป็นที่จะต้องจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายประชาชนได้รับการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ทางด้านการพัฒนาอาชีพ การพัฒนาทักษะชีวิต และการพัฒนาสังคมชุมชน ซึ่งจำเป็นต้องใช้วิธีการและรูปแบบที่หลากหลายตามความต้องการและความสนใจของประชาชนทุกกลุ่มช่วงวัย โดยเน้นกระบวนการคิดเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ตามหลักปรัชญาคิดเป็นและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาการงานและอาชีพ ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนางาน ระดับพื้นฐาน ระดับกึ่งฝีมือ และระดับฝีมือที่สอดคล้องกับสภาพและความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพหรือเพิ่มพูนรายได้ โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเพื่อพัฒนาอาชีพระยะสั้น กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ กิจกรรมจัดสร้างแหล่งการเรียนรู้ในระดับตำบล โครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ การจัดการศึกษาชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ให้บริการด้านการศึกษาสำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนบนพื้นที่สูง ซึ่งประกอบด้วยประชากรหลายเผ่าพันธุ์และหลายเชื้อชาติ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอด ประกอบด้วยศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงกลุ่มบ้านปางวัว โดยมี สสช.บ้านปางวัว สสช.บ้านซัวตัว สสช.บ้านห้วยผักกูด และ สสช.บ้านขุนห้วยช้างลาย งานโครงการประจำปีงบประมาณ โครงการตามพระราชดำริ การปลูกกล้าไม้ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากบุก เช่น ข้าวเกรียบบุก สบู่บุก โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพการเกษตร หลักสูตร สิบห้า ชั่วโมง โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน สสช โครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการฟังพูดภาษาไทยเพื่อการสื่อสารสำหรับผู้ใหญ่บนพื้นที่สูง โครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ โครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย รูปแบบการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยไม่มีรูปแบบการศึกษาหรือการเรียนรู้ที่ตายตัว ไม่มีหลักสูตรเป็นตัวกำหนด กรอบกิจกรรมหรือขอบข่ายสาระการเรียนรู้ การเรียนรู้ขึ้นอยู่กับความต้องการและแรงจูงใจใฝ่รู้ของแต่ละบุคคล อย่างไรก็ดี เราสามารถจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างให้เกิดการเรียนรู้ตามอัธยาศัยได้ดังนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมในแหล่งการเรียนรู้ประเภทต่างๆ เช่นห้องสมุดประชาชน การเรียนรู้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ พิพิธภัณฑ์ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้จากภูมิปัญญาชาวบ้าน การจัดกลุ่มเสวนาหรือการอภิปรายกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรม กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเผยแพร่ข่าวสาร ข้อมูลและความรู้ต่างๆ สอง ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ได้แก่สนับสนุนสื่อแก่หน่วยงานและแหล่งความรู้ สาม ส่งเสริมให้หน่วยงานเครือข่าย จัดการศึกษาตามอัธยาศัย เช่น ห้องสมุดในสถานที่ราชการ สถานประกอบการ สี่ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนากลุ่มต่างๆ ตามความต้องการ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติก โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การเลี้ยงปลา โครงการทัศนศึกษาการเรียนรู้นอกห้องเรียน ศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการค่ายวิชาการ เพิ่มทักษะการเรียนรู้เตรียมความพร้อมสู่การสอบ ประจำปีภาคเรียนที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการค่ายพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้านภาษาไทย Best Practice ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอด สถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ระดับภาคเหนือ สถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ โดยผลงานได้การยอมรับเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน เป็นแบบอย่างที่ดีและเครือข่ายให้แก่สถานศึกษาอื่นๆ โดยได้รับรางวัลระดับภาคเหนือในระดับดีมาก สถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอด มีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับผู้เรียน สอง มีวิธีการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาหลักสูตรที่เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน สาม มีวิธีการประเมินผลที่หลากหลาย เพื่อให้ได้รับคุณวุฒิทางการศึกษา สี่ มีการดำเนินงานร่วมกับสถาบันอุดมศึกษา เพื่อจัดส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้า มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีผลงานเชิงประจักษ์โดดเด่น ผู้เรียนสถานศึกษาได้รับรางวัลผลงานทางวิชาการ โครงงานต่างๆ และมีผลงานทั้งในระดับอำเภอ จังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ องค์ประกอบที่สอง นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา
หนึ่ง มีการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน สอง มีการพัฒนานวัตกรรมโดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี Best Practice เพื่อการสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายทันสมัยและน่าสนใจ สาม มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการพัฒนามาใช้ในระดับชุมชน ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับประเทศ สี่ มีการประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้อย่างเหมาะสมเพื่อการพัฒนาและปรับปรุง ห้า มีแนวทางการพัฒนาหรือต่อยอดนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีการเผยแพร่นวัตกรรมในช่องทางต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงการเรียนรู้ที่หลากหลาย องค์ประกอบที่สาม ผลลัพธ์ต่อผู้เรียน ผู้รับบริการที่เกิดจากการดำเนินงานของสถานศึกษา สามจุดหนึ่ง ด้านผู้เรียน ผู้รับบริการ
หนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอด มีนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษาปัจจุบันรวมทั้ง สาม ระดับภาคเรียนที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คน และภาคเรียนที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน สอง ผู้เรียนผู้รับบริการ สำเร็จการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์การจบการศึกษาตามที่กำหนด สาม ผู้เรียนผู้รับบริการได้รับการพัฒนาศักยภาพเพื่อให้เกิดทักษะสามารถนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดในระดับที่สูงขึ้นได้โดยเฉลี่ยภาคเรียนละ หนึ่งร้อยสิบสาม คน แบบอย่างที่ดีของผู้เรียน นายพิชัยศูนย์ดี กำนันตำบลแม่กุ จบการเทียบระดับการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นำความรู้จากการจบการศึกษาไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยพิษณุโลก และนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ นางสาวโม กลุ่มผู้เรียนผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร เรียนจบระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และได้นำความรู้จากการจบการศึกษาไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรี ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ
สี่ ผู้เรียนผู้รับบริการได้พัฒนาต่อยอด เกิดทักษะสามารถนำผลงานทั้งในระดับอำเภอ จังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ห้า ผู้เรียนผู้รับบริการสามารถนำผลงานที่ได้รับไปเผยแพร่ในช่องทางต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษา สามจุดสอง ด้านชุมชน หนึ่ง ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการจัดส่งเสริมสนับสนุนในการจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ชุมชนได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้เพื่อพัฒนาหลักสูตรให้มีความหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน สาม ชุมชนเข้ามาขับเคลื่อนร่วมกับสถานศึกษา เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเกิดประโยชน์กับชุมชน สี่ ชุมชนได้มีการพัฒนาหลักสูตรการจัดการศึกษาร่วมกับสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย และสามารถนำไปใช้ในระดับชุมชน ระดับอำเภอและระดับประเทศ ห้า ชุมชนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป็นต้นแบบ สามารถเผยแพร่ได้ผ่านช่องทางต่างๆ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอด เราพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพต่อไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอด ขอขอบพระคุณค่ะ